ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ เดี๋ยววันนี้อัปเดตมาอีกแล้วนะคะ ก็จะมีเพลงใหม่มา 3 เพลงเนาะ แล้วก็กิจกรรม แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะมารับปิดชดเชยก่อน แล้วก็ไปใส่โค้ดกัน ไปใส่โค้ดกันอ่ะ โค้ดตามนี้นะคะ ส่วนงานฉลองก็ยังอยู่ดี ประจำวันล็อกอินไม่เกี่ยว ก็จะมีใช้จ่ายสะสมนะคะ เป็นชุดลูกเนาะ ไอ้ยะ โทนสีม่วงว่ะ ชุดลูกสาว ชุดลูกชาย ใช่ แล้วก็ชุดคุณแม่ แล้วก็ชุดคุณพ่อนะคะ ก็จะตามนี้เลย แล้วก็จะเป็น Quest Active เหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนเดิม ศาลเจ้าอธิษฐาน มีอะไรเปลี่ยนไหม ชุดเปลี่ยนหรือเปล่า ชุดยังเหมือนเดิมไหมนะ คุ้นๆ เหมือนจะชุดเปลี่ยนปะเนี่ย น่าจะนะ แล้วก็จำกัดการซื้อ ไข่ที่เข้ามาใหม่ 2 ใบนะคะ แล้วก็อันนี้ตั้งแต่รอบที่แล้วยังไม่ไปไหน ล็อกอิน แล้วก็เติมเงินรายวัน ตามนี้นะคะ ชุดดูชุดสิ อู้ออกแนวยุโรปหน่อยๆนะครับ ยุโรปเกาหลีก่อน เกาหลี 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 <laughs> โอ้ย ไปหมดแล้วลิ้น ขอโทษ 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 I'm sorry แล้วก็เป็นแพ็คสุดคุ้มนะคะ แล้วก็ถุงสุดคุ้มถุงที่2 โบนัสน้ำพุ แล้วก็มีน้ำพุเข้ามาใหม่ด้วยนะ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์อธิษฐาน ตามนี่ โอ้ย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 เยอะมากเลยอะ กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนเราจะไปดูน้ำพุกันก่อน แล้วค่อยไปดูไข่เนาะ แล้วค่อยไปดูไข่อีสเตอร์ แล้วเขาเอาน้ำพุออกด้วยนะ อุ้ยน่ารัก อุ้ยอย่างน่ารักเลย เธอดูดิ โคตรน่ารักเลยอ่ะเนี่ย ปีกยังสวยอ่ะ แล้วทรงผมคือได้ใจมากแม่ ทรงผมคือมันได้มาก ฉันชอบทรงผมอย่างนี้ รู้สึกว่าเขาจะเอาออกอันนึง เดี๋ยวจำไม่ได้ว่ามันคือชื่อว่าอะไรนะ อันนี้อะไรวะ อันนี้ก็เพิ่มเข้ามา เอ้ย เพิ่มเข้ามา2เลยเหรอ น้ำพุเพิ่มเข้ามา2เลยเหรอเธอ ไอ้ยะ แล้วปีกกับนี่เข้ากันตรงไหนวะเนี่ย แมงกะเบื้อ เดี๋ยว แล้วปีกกับปีกไม่เข้ากันอย่างแรง อันนี้คืออะไรอ่ะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ชุดลำลอง ชุดลำลองแบบว่าไอ้นั่นเลยอะ เฮ้ยสวยเด้อ แต่แบบว่า ปีกอะ ปีกอะเธอ ประดับพื้น อุ้ยน่ารักอะแต่ปีกเดี๋ยวที่ ปีกมาจากไหนก่อน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปีกของเซตนี้ ปีกของเซตนี้อยู่ไหน อย่าบอกนะ ไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม ฉันว่า อันนี้มันน่าจะเป็นของอนูน และอนูนน่าจะเป็นของอดีนะคะ อะไรเขาเนี่ยเจ๊สลับกันหรือเปล่า ลองไหม อุ้ย ไว้ทำคลิปแล้วกัน ดองไว้ก่อน ดองไว้ก่อน เพราะให้ทำคลิปอีกรอบแล้วกัน คลิปสุ่ม ตอนแรกอยากจะให้มันได้ ไม่ใช่ได้เดี๋ยว อยากให้มัน ประมาณ อยากดองให้ถึงพันอะ 1,000 เหรียญอะ แต่มันไม่ได้อะเธอ ฉันได้แค่นี้ว่ะ ฉันอดใจไม่ไหวแล้วอะ อยากลองไง อยากลอง หรือจะดองดีวะ โอ้ทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้ อยากจะดองให้มันได้เยอะๆ เผื่อแบบว่านะ เอาเถอะ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจแล้วกัน แล้วก็ไปดูไข่ ไปเปิดไข่ดู เราไม่เปลี่ยนเซิร์ฟนะรอบนี้ เพราะว่าไม่น่าจะได้หรอก ไม่น่าจะได้หรอกนะฮะ ได้อะไร รองเท้าเหรอ มีชุดกับรองเท้า ชุดกับรองเท้าว่าอะไร ชุดกับซีน่าเนี่ยนะ เป็นไปได้เว้ย แต่อันนี้มันน่ารักจังอะ ฐานะน่ารักอะ ตุ้งแชร์ ตุ้งดูแชร์ อุ้ย ได้หน้ามา2อันแล้วชุดอยู่งาน อ่ะ ถือว่าคุ้มละ รอบนี้ฉันมีเกลือว่ะเธอ ไหนรอบนี้ทุกคนจะเกลือหรือเปล่า จะเกลือหรือเปล่า ไป เดี๋ยว ชุดที่ได้มาเมื่อกี้ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็หน้าตา นี่ไงล่ะ โอ้โห มันได้เธอ รอบนี้ฉันได้มา <laughs> ตัวผู้ชายฝั่งนั้นก็ได้เป็นหัวนะคะ ได้เป็นทรงผม โอ้ ซูมเยอะไป นี่ไง ของผมทรงนี้เลย แล้วก็ไอเทมมอนะ เดี๋ยวเรามาดูไข่กันก่อน นี่ โอ้ย น่ารัก ถ้าผู้ชายอ่ะ นั่งยังไงอ่ะฮะ นั่งเท่เชียร์ เฮ้ย อยากเท่เลยอ่ะ นั่งเท่ไปเปล่า เท่เกินไปแล้ว ส่วนชุดลำลองก็น่ารักจัดๆอ่ะ ดูดิ เป็นหูแกะ เป็นชุดแกะอ่ะ น่ารัก ที่เหลือก็เกลือค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพาหนะ แต่ไม่เคยจะได้พาหนะกับชาวบ้านนะ ฉันไม่หวังได้แล้วล่ะ <laughs> ตัวนี้อะ ตะกุบี้ อันนี้ยิ่งจ้าบเข้าไปใหญ่ แล้วชุดแบบว่านะ ตัวนี้เดิมป่ะ ใช่ ฉันชอบสกูบี้อะเธอ แว้นๆไปกับพี่ไหมน้อง มาซ้อนท้ายพี่ได้นะน้อง <laughs> บอกว่าไอ้ ท้ายรถยังบ้างนะ เดี๋ยวจะพางั้น เดี๋ยวจะพาแว้นไปเปล่าไปเปล่า ให้ตายเถอะ พาหนะ โอ้โห เอาสิครับ ก็มาดิครับ ทรงผม เดี๋ยวนะ อันนี้คือ ประดับบนหัว อันนี้คือ อ๋อ ข้างๆ อันนี้เป็นปีก โอเค ชุดลำลอง โอ้โห sexy girl เซ็กซี่มาก girl รองเท้า ว้าว มีแบบเหลือบๆ อย่าบอกว่าหนังงูนะ ไม่ใช่ใช่ไหม ชัดเจน อนาคอนดามาแล้ว สักลายซะด้วย โอ้โห detail แหม สักลายงูบนต้นขาเธอ ไหวปะล่ะ เราหางขึ้นมาบนตัวเลยเฮ้ย อย่าบอกนะว่าทั้งตัว ชัดเลย หัวอยู่ข้างล่าง หางอยู่ข้างบน เอาสิครับ ฉันขอดูผู้ชายบ้าง ฉันขอดูผู้ชายบ้าง เป็นยังไง สักเหมือนกันเปล่า ไอ้ยา ผู้ชายก็สัก งูอยู่ข้างบน อนาคอนดา โอ้โห ข้างหลังนี่ไม่ใช่มาเต็มเหรอเนี่ย ทั้งตัวเลยนะน่ะ ลองมาเดากันที่คุณเหมือนกันทุกคนว่า หัวงูอยู่ตรงนั้น เลี้ยวมาก็หลังมันก็น่าจะพาดมาตรงแถวนี้นะคะ แล้วก็พาดเลื้อยลงมาตรงนี้นะ แล้วก็เลื้อยมาแล้วก็หางตวัดขึ้นบน นะ <laughs> ก็เท่ดี เท่ดี แต่ฉันไม่ชอบคนสักลายโทษที <laughs> มันก็เท่ มันเป็นความสวยงาม แต่แล้วแต่คนชอบนะคะ ส่วนเราก็ผ่าน ขอผ่านก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเคนะคะ ตามนี้นะ อ๋อ ปีกมันเป็นของผู้ชายป่ะ มันเป็นปีกของผู้ชายนี่ไง ถ้าผู้ชายอะเข้ากันอยู่ เหมือนแบบว่า วิหกบนฟ้ามาพบรักกับนางเงือก ก็เลยทิ้งปีกไว้ให้แม่มเลย ไม่ใช่ละ ไม่น่าใช่ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับการอัปเดตมารอบนี้นะคะ ก็ สามารถมาฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มอะไรวะ มีอะไรให้ฟาร์มก่อน มาเต้นเพลงใหม่ไง ก็มาเต้นเพลงใหม่กันได้นะคะ โอเค ตามนี้สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์อะไรตีมาจากเมื่อคืนขอโทษ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs> ฉันเอ๋อแล้วอ่ะ ขอบคุณเมื่อกี้นะคะ